สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยครับมีคลิปใหม่ๆ ให้รับชมทุกๆวันขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชมด้วยดีเสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนมีคลิปใหม่ๆจะได้ดูก่อนใคร แรดเป็นสัตว์อยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลังชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอันดับสัตว์กีบขี้ในวงไรโนเซโรไทดีแรดถือว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่อาจเรียกได้ว่าเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดรองจากช้างก็ว่าได้เพราะแรดอาจมีขนาดยาวได้ถึง 3.6-5 เมตรความสูงของไหล่ 1.6-2 เมตรน้ำหนัก 2.3 ถึง 3.6 ตัน ลักษณะ แรดมีรูปร่างโดยทั่วไปคือตาเล็กปากงุ้มเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยมมีหนังที่หนามากในบางชนิดอาจเห็นเป็นชั้นคล้ายเกราะ และมีลักษณะเด่นที่สุดคือเขาบริเวณสันจมูกที่งอกแหลมยื่นยาวอกมาเรียกกันว่า นอ ซึ่งใช้เป็นอาวุธในการพุ่งชนป้องกันตัวซึ่งแท้ที่จริงแล้วนออาของแรดนับว่าเป็นเขาหอนอย่างหนึ่งแต่เป็นเขาที่ไม่มีกระดูกเป็นแกนกลางนอแรดทำมาจากเคราติน เคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบหลักของขนผมและเล็บโดยนอแรดไม่ได้เกิดจากขนที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นตามที่เข้าใจผิดกัน นอแรดอาจยาวได้ถึง 1.5 เมตรแรดโดยทั่วไปจะมีนอ2นอแต่บางชนิดจะมีเพียงนอเดียว แรดเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อ ดังนั้นจึงชอบนอนแช่โคลนหรือแช่ปลักเหมือนหมู หรือสัตว์ชนิดอื่นๆเพื่อดับความร้อน และไล่แมลงที่มารบกวนหากินในเวลากลางคืนกลางวันนอนพักผ่อน ซึ่งอาจนอนหลับในท่ายืนก็ได้ แรดเป็นสัตว์ที่มีสายตาแย่มากแต่มีประสาทรับกลิ่นและประสาทหูดีเยี่ยม จึงเป็นสัตว์ที่มีนิสัยฉุนเฉียวง่ายโกรธง่ายประกอบกับขนาดลำตัวที่ใหญ่ จึงมักไม่ค่อยมีศัตรูตามธรรมชาติในปัจจุบันมีแรดหลงเหลืออยู่เพียง5ชนิดเท่านั้นพบในทวีปแอฟริกา2ชนิดในเอเชีย3ชนิด และทุกชนิดเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วทั้งสิ้นศัตรูของแรดเพียงอย่างเดียวคือมนุษย์ที่ล่าแรดเพื่อเอานอ เนื่องจากเชื่อว่ามีสรรพคุณทางยา โดยเฉพาะยาจีนเชื่อว่าเป็นยาเย็นสามารถดับพิษไข้ได้1 ศัพทมูลวิทยาและปกรณัม ชื่อสามัญของแรดในภาษาอังกฤษคือ Rhinoceros มาจากภาษากรีกคำว่า Rhinos หมายถึงจมูก Ceros หมายถึงเขา ดังนั้นคำว่า Rhinoceros อาจแปลได้ว่า จมูกเขา นอกจากนี้แล้วในภาษาไทยยังมีศัพท์เรียกแรดอีกศัพท์หนึ่งว่าระมาด โดยแผลงมาจากภาษาเขมรคือคำว่าระมาด เป็นภาษาที่ใช้กันในวรรณคดี โดยในพื้นที่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร มีแขวงที่ชื่อบางระมาดสันนิษฐานว่า เดิมเคยเป็นที่อยู่อาศัยของแรดสอ ภาพแสดงเทียบขนาดของแรดในแต่ละชนิดที่พบในปัจจุบัน ในเทพปกรณัมของฮินดูแรดเป็นสัตว์พาหนะของพระอัคคีเทพเจ้าแห่งไฟ และเป็นเทพประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้หรืออาคเนศา ชนิดของแรดในปัจจุบัน แรดขาว Ceratotherium simum เป็นแรดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกพบในทวีปแอฟริกา แรดดำ Diceros bicornis เป็นแรดที่มีความใหญ่รองมาจากแรดขาวพบในทวีปแอฟริกาเช่นกัน แรดอินเดีย Rhinoceros unicornis พบในภูมิภาคเอเชียใต้ จัดเป็นแรดที่มีเพียงนอเดียวมีลักษณะเด่นคือผิวหนังหนา และมีรอยย่นเห็นได้ชัดเจน แรดชวาหรือแรดซุนดา Rhinoceros sondaicus พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะคล้ายคลึงกับแรดอินเดีย เป็นแรดชนิดที่หายากที่สุดในโลก และได้รับการจัดอันดับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดที่หายากที่สุดในโลกอีกด้วย สำหรับในประเทศไทยเดิมเคยพบแรดชนิดนี้ ด้วยแต่ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปจนหมดแล้ว กระซู่หรือแรดสุมาตรา หรือแรดขน Dicerorhinus sumatrensis เป็นแรดขนาดเล็กที่สุด พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นกันมีลักษณะเด่นคือมีขนปกคลุมทั้งลำตัวเป็นแรดที่หายากมากอีกชนิดหนึ่งสำหรับในประเทศไทยหลงเหลือเพียงแห่งเดียวคือป่าดิบ บริเวณชายแดนติดกับมาเลเซีย ม้าลายเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารหลักสัตว์ที่ล่าม้าลายเป็นอาหารเช่นสิงโต ไฮยีนาลายจุดในพื้นที่แบบที่ราบ และภูเขาม้าลายจะมีลักษณะสังคมแบบฝูงที่มีเพศผู้เป็นหัวหน้าเพียงตัวเดียว และประกอบด้วยม้าเพศเมียตัวเต็มวัย และลูกๆส่วนม้าลายพันธุ์เกรวี จะใช้ชีวิตแบบตัวเดียว หรือเป็นฝูงแบบความสัมพันธ์ระหว่างตัวไม่แนบแน่น ลักษณะ ม้าลายเป็นม้าจำพวกหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าม้า แต่มีปลายหางคล้ายลามีแผงคอที่สั้นเหมือนขนแปรงมีลักษณะเด่นคือมีลำตัวเป็นสีดำลายขาวตลอดทั้งตัว ซึ่งสีอันโดดเด่นนี้ เป็นคำถามมาเป็นระยะเวลานานแล้วว่า แท้ที่จริงแล้วม้าลายเป็นสัตว์ที่มีพื้นลำตัวดำ และมีแถบสีขาวพาดผ่าน ภาพแสดงลายบนใบหน้าของม้าลาย4ตัวที่แตกต่างกัน ซึ่งลายเหล่านี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และไม่เหมือนกันอันเป็นผลมาจากเซลล์เม็ดสีและพันธุกรรม 1. สิ่งที่เหมือนกับม้าป่าชนิดอื่นคือม้าป่ามีส่วนลำตัวคล้ายถังเบียร์ส่วนใบหน้าที่ยื่นยาวหางยาวคอยาว และแผงคอยาวขายาวเรียวกีบเท้ารูปร่างคล้ายจอบขุดดินลักษณะฟันวิวัฒนาการ เพื่อกินหญ้าฟันหน้ามีขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการจับหญ้าฟันกรามมีลักษณะสันที่ยาวคม เพื่อใช้ในการบดตัดหญ้าม้าลายเพศผู้มีฟันเขี้ยว เพื่อใช้ในการต่อสู้กับม้าลายตัวอื่นม้าลายเป็นสัตว์ที่มีสายตาดี โดยตำแหน่งตาอยู่ด้านข้างของกะโหลก และค่อนไปทางด้านบน เพื่อให้พ้นตำแหน่งจากต้นหญ้าสูงขณะก้มกินหญ้า รวมทั้งใบหูยาวที่สามารถขยับส่วนปลายหูเพื่อหาตำแหน่งของเสียง จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่าม้าลายแท้ที่จริงเป็นสัตว์ที่มีพื้นลำตัวสีดำ และมีลายแถบสีขาวพาดผ่านลำตัว ซึ่งลายแถบสีขาวนั้นเกิดจากเซลล์ประสาทที่เรียงรายตามแนวกระดูกสันหลังส่วนหนึ่งจะเปลี่ยนสภาพไปเป็นเซลล์ผลิตเม็ดสีสีดำเรียกว่า เมลาโนไซต์หลังจากนั้นเมลาโนไซต์เหล่านี้ จะเคลื่อนออกไปด้านข้างของกระดูกสันหลังในแนวตั้งฉากแล้วเปลี่ยนสภาพไปเป็นผิวหนังที่มีเม็ดสีสีดำซึ่งรูปแบบของเม็ดสีในสัตว์แต่ละชนิดนั้นขึ้นอยู่กับการกระตุ้นทางพันธุกรรมในการเปลี่ยนสภาพ และการเคลื่อนที่ของเมลาโนไซต์ โดยจากการศึกษาพบว่าตัวอ่อนของม้าลายที่อยู่ในท้องแม่จะเป็นตัวสีดำก่อนจากนั้นลายแถบสีขาว จึงค่อยๆพัฒนาขึ้นซึ่งม้าลายแต่ละตัวก็จะมีลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดในการที่ม้าลายมีลายแถบสีขาวเหล่านี้ เชื่อว่าใช้ในการพรางตัวจากศัตรู และทำให้ศัตรู ซึ่งได้แก่สัตว์กินเนื้อต่างๆตะลายได้เมื่อได้พบเจอม้าลายที่อยู่รวมกันเป็นฝูงในทุ่งหญ้ากว้างทำให้จับระยะทางที่จะโจมตีผิดพลาดไปสำหรับทัศนะของชาวดาร์วินเชื่อว่าม้าลายมีลายเพื่อจดจำกันได้ และตัวผู้ใช้เกี้ยวพาตัวเมียรวมทั้งเชื่อว่ามีไว้ป้องกันแมลง โดยเฉพาะแมลงวันมีหลักฐานว่าม้าลายดึงดูดแมลงน้อยกว่าสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆในแอฟริกา จากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ชาวฮังการีกลุ่มหนึ่งที่ทดลอง โดยการนำหุ่นของม้า4ตัวที่มีสีสันต่างๆแตกต่างกันไปตั้งไว้ในทุ่งหญ้ารวมถึงม้าลายพบกว่าหุ่นม้าลายมีแมลงมาเกาะน้อยที่สุด ทั้งนี้เชื่อว่าเพราะตาของแมลงเป็นระบบตารวมที่มีส่วนประกอบมากมาย และแมลงจะลงเกาะ โดยการใช้แสงโพลาไรซ์ช่วยเป็นไปได้ว่าลายทางของม้าลายไปรบกวนแสงโพลายในการมองของแมลงทำให้ยากในการลงเกาะบนตัวของม้าลายสอ ถิ่นอาศัย พบทั่วไปในทวีปแอฟริกาแถบที่ราบโล่งทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา โดยแบ่งออกได้เป็น3ชนิดและแบ่งออกได้เป็นหลายชนิดย่อยในอดีตการจำแนกแบ่งประเภทของม้าลายแบ่งออกได้เป็นกว่า10ชนิด และแบ่งออกตามถิ่นที่อยู่อาศัย แต่ปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียง 3 ชนิด และไม่สามารถแบ่งได้ตามที่อาศัยได้เหมือนเดิมอีกแล้ว เนื่องจากสภาพแวดล้อม และสภาวะความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนไป การดำรงชีวิต Life History ม้าลายใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงในการนอนถ้าเป็นช่วงกลางวันจะนอนในท่ายืน แต่เป็นช่วงกลางคืนจะล้มตัวลงนอน จะใช้ลำตัวสีกับต้นไม้ก้อนหินใช้การคลุกกับดิน หรือทรายเพื่อลดการรบกวนจากแมลงม้าลายทั้ง 3 ชนิด จะมีการเคลื่อนย้ายเพื่อหาแหล่งน้ำ ซึ่งฝูงม้าลายจะสามารถจดจำแหล่งอาหารที่อยู่ในระหว่างงอการเคลื่อนย้าย ได้ม้าลายธรรมดาหรือม้าลายทุ่งหญ้า Plain Sea Bird จะเป็นชนิดที่การดำเนินชีวิตจะต้องอาศัยแหล่งน้ำมากกว่าม้าลายชนิดอื่น ๆ โดยจะอยู่ใกล้แหล่งน้ำไม่เกิน 10-12 กิโลเมตร 4 ม้าลายภูเขาจะอยู่ในพื้นที่ระดับความสูงกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า 2,000 เมตรขึ้นไป ลักษณะสังคมฝูง Social Structure ม้าลายจะมีลักษณะฝูงอยู่สองแบบม้าลายที่ราบ Plain Sea Bird และม้าลายภูเขาจะเป็นฝูงในลักษณะเรียนว่าฮาเร็ม เฮเรม ที่ตัวผู้หนึ่งตัวเป็นจ่าฝูงและสมาชิกฝูงจะประกอบด้วยแม่มลายอตัวและลูกๆ โดยฝูงนี้ จะมีอาณาเขตของตัวเอง ซึ่งอาจซ้อนทับกับฝูงอื่นๆ ฝูง จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นด้วยการมีม้าลายเพศเมียจากฝูงอื่นเข้ามาเพิ่มฝูงจะคงโครงการ และสมาชิกต่อเนื่องจนกว่าตัวจ่าฝูงจะตายหรือมีการเปลี่ยนตัวจ่าฝูงม้าลายพื้นราบ จะมีช่วงเวลาที่หลายฝูงมารวมกันทำให้ม้าจากหลายฝูงได้มีโอกาสรู้จักกับม้าลายตัวอื่น ฮ่าฮ่าในฝูงในลักษณะที่เรียกว่าฮาเร็มนี้ ยังพบได้ในลิงเจลาดา เจลด และในลิงบาบูนฮามาดิยาสายาต Baboon hamadryas พฤติกรรมและการสืบพันธุ์ ชอบอาศัยอยู่ตามที่ราบโล่งที่เป็นหญ้ามีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงฝูงหนึ่งมีหลายร้อยตัวจนถึงเป็นพัน โดยจะเล็มหญ้าหากินร่วมกับสัตว์อื่นในทุ่งกว้างเช่นนกกระจอกเทศยีราฟแอนทิโลป และสัตว์กีบชนิดอื่นๆม้าลายมักจะมีนกกินแมงจับเก่าๆอยู่บนหลัง เพื่อช่วยระวังภัย และกินพวกแมลงที่มารบกวน และมีนกกระจอกเทศและยีราฟคอยช่วยเป็นป้อมยามคอยเตือนภัยและระวังภัยให้เพราะม้าลายสายตาไม่ค่อยดีแต่จมูก และหูไวมากฟันของม้าลายค่อนข้างคม จึงแทะเล็มในส่วนที่เป็นโคน และลำต้นของหญ้าได้ขณะที่สัตว์อื่นๆ เช่น แอนทีโลป จะกินยอดหญ้านับเป็นการแบ่งปันอาหารกันตามธรรมชาติ มีอายุยืนประมาณ 2530 ปีม้าลายเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุ ประมาณ 2 ปีตั้งท้องนานประมาณ 345390 วันออกลูกครั้งละ 1 ตัวลูกม้าลายแรกเกิดจะมีขนปุกปุย และมีแถบสีน้ำตาลสลับขาว และใช้เวลาไม่นานในการยืน และวิ่งได้ทันทีหลังคลอด ระบบทางเดินอาหารของม้าลายจัดเป็นสัตว์กระเพาะเดี่ยว monogastric ที่มีการย่อยอาหารคือหญ้าที่มีเป็นอาหารหลักที่มีเยื่อใยสูงที่ทางเดินอาหารส่วนปลายคือส่วนลำไส้ใหญ่ large intestine และซีกัม cecum 5 อาหารหลักของม้าลายคือหญ้าหลากชนิดในช่วงที่หญ้าหายากม้าลายจะกินเปลือกกอของต้นไม้ใบไม้ผลไม้ และรากไม้เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์เคี้ยวเอื้อง ruminant ม้าลายจะมีประสิทธิภาพการย่อยที่ด้อยกว่า แต่จะทดแทนด้วยการกินหญ้าแห้งที่สามารถหาได้ง่ายกว่า และม้าลายเป็นสัตว์ที่ใช้เวลาในแต่ละวันถึง100ระบบทางเดินอาหารของม้าลายจัดเป็นสัตว์กระเพาะเดี่ยว monogastric ที่มีการย่อยอาหารคือหญ้าที่มีเป็นอาหารหลักที่มีเยื่อใยสูงที่ทางเดินอาหารส่วนปลายคือส่วนลำไส้ใหญ่ large intestine และซีกัม cecum 5 อาหารหลักของม้าลายคือหญ้าหลากชนิดในช่วงที่หญ้าหายากม้าลายจะกินเปลือกกอของต้นไม้ใบไม้ผลไม้ และรากไม้เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์เคี้ยวเอื้อง ruminant ม้าลายจะมีประสิทธิภาพการย่อยที่ด้อยกว่า แต่จะทดแทนด้วยการกินหญ้าแห้งที่สามารถหาได้ง่ายกว่า และม้าลายเป็นสัตว์ที่ใช้เวลาในแต่ละวันถึงร้อยละ 60 80 ในการกินอาหาร 6 ความผูกพันกับมนุษย์ ม้าลายที่ใช้เป็นม้าเทียมรถเป็นม้าลายชนิดม้าลายเบอร์เชล Equus quagga burchellii ม้าลายโดยปกติจะไม่ใช้เป็นม้าใช้งานเหมือนกับม้า หรือลาชนิดอื่นๆ เนื่องจากเป็นสัตว์ป่าที่ฝึกให้เชื่องได้ยากม้าลายมีอารมณ์ฉุนเฉียวว่าไม่แน่ไม่นอนอีกทั้งมีขนาดเล็ก จึงไม่เหมาะแก่การใช้งาน แต่ทว่าก็มีผู้ที่สามารถฝึกม้าลายได้บ้างเช่นฝึกให้เป็นม้าลากรถในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นต้น 7 ส่วนมากม้าลายจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงแสดงอกันตามสวนสัตว์ม้าลายในธรรมชาติจะถูกล่า เพื่อเอาเนื้อบริโภคเป็นอาหาร และหนังเพื่อทำเป็นเครื่องประดับและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งทำให้ม้าลายบางชนิดสูญพันธุ์ไปแล้ว 8 9 ม้าลายเป็นสัตว์ที่เป็นที่นิยมอย่างมากของชาวยุโรปในยุคศตวรรษที่ 18 โดยเฉพาะในอังกฤษม้าลายกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของขุนนาง และพระราชวงศ์ โดยเป็นสัตว์เลี้ยงในพระราชวังบักกิงแฮมของพระนางเจ้าชาลอต พระมเหสีในพระเจ้าจอร์จที่ 3 ด้วยพระนางทรงสนพระทัยในเรื่องธรรมชาติวิทยาสอ ด้วยลวดลายอันโดดเด่นของม้าลาย จึงทำให้ลายของม้าใช้เป็นสัญลักษณ์ หรือตราสัญลักษณ์ต่างๆ เช่นทางม้าลายบนพื้นถนนสำหรับการข้ามถนนของผู้คนที่เดินสัญจรปกติ 10 และเป็นสัญลักษณ์หรือฉายาขององค์กร หรือสโมสรต่างๆ เช่นสโมสรฟุตบอลยูเวนตุสในกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีก็มีฉายาว่าม้าลาย ตามสีของชุดแข่งขัน และสัญลักษณ์ประจำสโมสรเป็นต้น 11